สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องเกษตรมือทำไรธนาธรเนาะค่ะเนาะวันนี้สิพาพี่น้องมาเบิงหลังจากที่เฮาหว่านปุ๋ยเขาหน้าปังล็อตแรกไปแล้วค่ะหว่านไปเมื่ออายุเขาได้สิบหกสิบเจ็ดมื้อค่ะพี่น้อง มาเบิงว่าหลังจากที่เขากินปุ๋ยแล้วอ้อยปุ๋ยแล้วความเขียวของเขาตอนนี้อ้อยไปแล้วอ้อยเขาก็ได้อยู่ประมาณอายุยี่สิบมื้อเด้อค่ะพี่น้อง เขาที่อันนี้ก็อยู่ที่ยี่สิบมื้อค่ะพี่น้องเขาหน้าปังของเฮาเบิ่งค่ะพี่น้องสิมีความเขียว เขียวชะอุ่ม เขียวเลยค่ะพี่น้องเขียวความนี่ก็สิประมาณนี้เด้อค่ะเด้อพาพี่น้องมาเบิ่งอัปเกรดเขาอายุยี่สิบมื้อเด้อค่ะเขาหน้าปังโดยเฮาใส่พันธุ์เขาอีเตี้ยแดงเนาะค่ะว่า เขานี่เขียวซ้ำใด พี่น้อง พุ่นน่ะสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะแต่ว่าธงทั้งพุ่นก็จะเป็นของคนอื่นอีกเด้อค่ะเด้อของเมียท่านเฮาก็มีทางนี้กับกับอยู่ทางนี่ซื่อๆล่ะค่ะมาสูบน้ำใส่ค่ะเพราะว่าพอตอนเฮาหว่านปุ๋ยไปแล้ว ปุ๋ยมันละลายแล้วเนาะค่ะละลายแล้วบัดนี้ น้ำก็เริ่มลดลงบัดนี้เฮาก็ต้องกะว่าน้ำสิบกลงเฮาก็มาสูบน้ำใส่อีกเนี่ยค่ะพี่น้องเบิ่งความเขียวความหยังที่หลังจากที่เขาหว่านปุ๋ยรอบแรกว่ากินปุ๋ยกินหยังแล้วเขียวดีซ้ำใดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง หลังจากหว่านปุ๋ยรอบแรกเนาะค่ะเนาะ เขาก็จะกินปุ๋ยแล้วเรียบร้อยแล้วก็เริ่มจะเขียวแล้วค่ะ ความสูงตอนนี้ของเขาก็สิอยู่ที่ประมาณไอ้ ยี่สิบเซนได้ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ หลังจากเขากินแล้วก็เริ่มแตกกอได้ค่ะอันนี้คือเม็ดเดียวค่ะแตกออกเป็นสองสามแง้มแล้วค่ะ แตกเฝ้าแตกกอเลยได้ค่ะ หันมาเบิ่งทางนี้ นี่ค่ะพี่น้อง ดูความเขียวชะอุ่มเลยเด้อค่ะ สูบน้ำใส่แล้ว นี่ค่ะ สูบน้ำใส่รอบสองเด้อค่ะหลังจากรอบแรกเขาสูบแล้วเขาก็อ้อยปุ๋ยหว่านปุ๋ยไปแล้วเรียบร้อยอุ้ยปุ๋ยเขาก็ได้กินปุ๋ยแล้วก็มาสูบน้ำใส่รอบสองค่ะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ค่ะ ก็สิเริ่มโต การว่านการหยังก็มีหมองห้างหมองเดินเนาะค่ะเป็นเรื่องธรรมดาค่ะพี่น้อง ไม่ใช่ โบต้องไปซีเรียสค่ะเวลาในเขางามเฮาก็ได้เกี่ยวคือเก่าค่ะพี่น้อง งามนี่ค่ะช่วงนี้ก็สิเป็นว่า ท้องทุ่งเขียวยามมาแรงยางมาเบิง เขาเนาะค่ะเนาะ จะมีความสุขค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพายางไปเบิงสวนทางพุ่นค่ะ ว่า เขียวงามซ้ำใด เพราะว่าตอนนี้เพราะว่าแต่ละธงก็สิประมาณอายุยี่สิบ ยี่สิบก็มือน้อยๆนี่แหละค่ะประมาณนี้ค่ะ ทางนี้ก็งามดีค่ะ ว่านปุ๋ยอ้อยปุ๋ยแล้วก็คือกันค่ะทางนี้ก็ได้ เริ่มเขียวแล้วค่ะ นี่ค่ะ ของแม่ยายธนาธรอยู่สวนทางนี้ค่ะ ก็ไปทางพุ่นค่ะผู้ของแม่ยายธนาธรไปทางพุ่นค่ะพี่น้อง นะ ยามมันแรงก็มารอเบิ้งให้หน้าจังสิล่ะค่ะ สูบน้ำใส่เขาแล้วก็มารอเบิ้ง จากการแตกบัดนี้โอ้ยเขาช่วงนี้จะเริ่มแตกกอได้ค่ะพี่น้องเขาช่วงนี้จะเริ่มแตกกอได้ ขอแต่ให้เฮาสูบน้ำดูแลนะเรื่องน้ำแค่นั้นแหละค่ะบัดนี้ ก็บ่ได้ดูแลอีหยังหลายหรอกค่ะแค่ดูแลเรื่องน้ำแค่นั้นเอง น้อง กำลังงามกำลังเขียวค่ะแต่ละทง สดชื่นสบายตาที่สุดในโลกเลยค่ะพี่น้อง เขาหน้าปรังเนาะค่ะเนาะปีหกสามถึงหกสี่เก็บเกี่ยวปีหกสี่เฮาหว่านแต่ปีหกสามแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยว กาจะเอามาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆตัวนี้เขาได้ยี่สิบกว่ามือค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเดือนหนึ่งเฮาก็สิมาถ่ายเบิ่งว่าเขานี่พัฒนาการไปได้หลายส่ำใดความสูงส่ำใดเนาะค่ะเนาะตอนนี้ความสูงก็สิอยู่ที่ประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าเซนค่ะ ถ้าเปรียบไปใส่วัดใส่อัน ตลับเมตรเท่าไหมค่ะ ของพี่น้อง น้ำงามเลยค่ะ ค่ะพี่น้อง เฮ็ดนาปังก็คิดว่าบ่ยากหรอกค่ะสำหรับแม่ใหญ่ธนาธรคิดว่าบ่ยากหรอกเพราะว่ามันเป็นเฮามาหว่านแหม หว่านหน้าตมเนาะค่ะเนาะหว่านหน้าตมแล้วเฮาก็อันนี้แหม ก็ดูแลแต่เรื่องน้ำแค่นั้นค่ะเพราะว่าตอนนี้นาปังมันจะบ่มีหญ้าเด้ค่ะพี่น้องเพราะว่าฮื้อด้วยอายุของดอกหญ้าที่มันยังบ่ได้อายุมันเลยบ่ทันได้แตกได้เกิดได้เห็นไหม เขียวงามเด้ค่ะเบิ่ง การนี่ซ้ำเนี่ยเขาก็เริ่มแตกกอแล้วค่ะพี่น้องนี่ในเบื้องต้นนี้เลยนี่เห็นบ่ ก็สิเริ่มกอเริ่มสีกออกมาเม็ดนึงก็สิฟ้าวแตกละค่ะ แตกเพราะว่าเขาเลยกินปุ๋ยรอบแรกรอบแรกของเฮาแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเฮ็ดนาปังนี่ก็สิเปลืองปุ๋ยกว่าเฮ็ดนา เฮ็ดนาปังเปลืองปุ๋ยจักหน่อยกว่านาปีเด้อค่ะเพราะว่ากาวาเฮาอันนี้แน่มันกินเขามันกินปุ๋ยรอบนี้แล้วเนี่ยมันสีเริ่มเหลืองขึ้นมาเฮาก็มาหว่านปุ๋ยอีกเด้อพี่น้อง หว่านปุ๋ยอีก นี่ค่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดของเฮาทุกปีจังซี่แหมค่ะเฮ็ดทุกปีเฮาก็รู้ลักษณะการเฮ็ดแล้วก็วันที่วันห่างก็บ่ต้องบ่ต้องแบบว่าต้องเป๊ะๆคือจังอันนั้นเด้ค่ะพี่น้องก็มีหม่องที่หม่องห่างซับว่างกันไปแม่ยายธนาธรก็บ่ได้ซีเรียสเพราะว่าเคยเห็นมาแล้วก็ผลผลิตก็คือได้หลายอยู่คือเก่า ทางพุ่นก็ ให้พุ่นก็ สูบน้ำไปยังบ่ถึงเนาะค่ะต้องรอสูบ อีกมือใหม่ตอนนี้เฮาก็มาสูบน้ำใส่ ใส่ฟังทางนี้อยู่ <laughs> ฟังทางนี้อยู่ค่ะพี่น้อง เนี่ยสูบน้ำก็ปล่อยให้เขาไหล ไหลไปจังสิค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็เอามาอัปเดตให้เบิ่งค่ะพี่น้องหลังจากปุ๋ย เขากินปุ๋ยแล้วเขาอายุยี่สิบกว่ามือเนาะค่ะเนาะกินปุ๋ยแล้วเริ่มเขียวแล้วเริ่มงามแล้วพี่น้องแล้วก็สิเดือนหนึงก็สิใหญ่ขึ้นแป๊บเดียวเด้อค่ะเดือนหนึงก็สิใหญ่แล้วเขาแล้วก็สิ คือมาดูแค่มาดูแลเรื่องน้ำแค่นั้นเองค่ะพี่น้องเนาะ คุณน่ะเขียว อุ้มเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งเกษตรมือทำไรธนาธรมาอัปเดตเขานาปังอายุยี่สิบมือหลังจากเขากินปุ๋ยแล้วให้พี่น้องฟังซื่อๆค่ะพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ขอไปก่อนเด้อค่ะขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่ง สวัสดีค่ะ